ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้เป็นตอนของจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าจาคานุสติกรรมฐานในการทานการบริจาค หรือถ้าเราจะเรียกกันตามชื่อของยา ก็เรียกว่าจาคะโอสถ เป็นยาอีกขนาดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงให้ไว้เป็นการแก้โรคใจในด้านของความเชื่อที่เรียกกันว่าศรัทธาจริต จาคานุสติกรรมฐานนี้แก้ใจได้ดีมาก และก็มีประโยชน์เป็นพิเศษ คำว่าจาคะแปลว่าบริจาค บริจาคหรือว่าการให้ การให้ในที่นี้ต้องถือว่าการตัดใจให้เป็นสำคัญ นี่การให้ในพระกรรมฐานคือทำจิตให้ครุ่นคิดไว้เสมอว่าเราคิดว่าจะให้ แล้วก็ตั้งใจให้จริงๆนั่งนึกนอนนึก ว่าใครหนอที่เขามีความทุกข์บ้าง หรือสัตว์ตรงไหนคนบุคคลใดที่มีความทุกข์ ที่มีทุกข์ได้ทรัพย์สินเราจะให้ทรัพย์สินตามที่ให้ได้ ไม่ใช่ว่าไปเป็นหนี้เป็นสินก็มาให้ ถ้าเขาไม่มีกำลังกายไม่พอถ้าเรามีกำลังกายพอช่วยได้เราจะช่วย ถ้าเขามีแนวความคิดที่ไม่ถูกต้องเราจะสงเคราะห์ในแนวความคิดที่ถูกต้องได้เราจะช่วยเขาคิด เรียกว่าใช้ทั้งกำลังกายกำลังปัญญาและกำลังทรัพย์เป็นการสงเคราะห์บริจาคทั้งหมด คำว่าบริจาคทั้งหมดที่หมายความบริจาคครบทุกอย่าง ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังปัญญา เราคิดอยู่อย่างนี้เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน และถ้าโอกาสใดที่เราทำได้เราก็ทำทันทีตามที่เราตั้งใจไว้ นี่เป็นอันว่าจาคานุสติกรรมฐานนั้นตั้งใจให้ แล้วว่าการให้ในที่นี้เป็นการให้ขาด ไม่มีการทวงหนี้บุญที่หนี้คุณอะไรซึ่งกันและกัน เราให้เขาไปเลย เขาจะทำอะไรตอบแทนเราบ้างหรือไม่นั้นไม่สำคัญ ในอีกประการหนึ่งเมื่อให้แล้วองค์สมเด็จพระพิชิตมารบอกว่าคิดไว้ด้วยว่าเราเคยให้อะไรกับใครบ้าง คิดถึงผลทานการให้อย่างนี้ก็เป็นจาคานุสติกรรมฐาน คือตามนึกถึงผลทานที่เราบริจาคแล้ว ด้วยการคิดประเภทนี้ต้องแบ่งไว้ไม่ใช่คิดไปทวงเขา ไม่ใช่ไปนั่งคิดทวง ว่าแหมตานั่นเราให้ไปเท่านั้นยายนี่เราให้ไปเท่านี้ แล้วไม่เห็นเขาจะมาสนองคุณงามความดีอะไรกับเรา แต่การให้ประเภทนี้ไม่ขึ้นอยู่กับจาคานุสติกรรมฐาน เป็นการให้เพื่อการทวงหนี้มันไม่หมดยังมีตัณหาอุปาทานเข้ามาดึง ไม่มีประโยชน์ เวลาที่เราจะให้จริงๆเราต้องให้โดยคิดว่าหนึ่งเราต้องการสงเคราะห์เขาตามสมควรที่เราจะพึงสงเคราะห์ได้ และบริการที่สองการให้นี้เราไม่ต้องการอะไรอย่างอื่นเป็นเครื่องตอบแทน นอกจากว่าเราจะตัดความโลภซึ่งเป็นกิเลสร้ายเป็นรากเหง้าใหญ่รากหนึ่งของกิเลสที่มีอยู่ในใจของเราให้หมดไป ตอนนี้ผลของความโลภมันจะตกไปในตอนไหนมันก็ตกไปตั้งแต่เริ่มแห่งการคิดว่าจะให้ตัดใจจริงๆเมื่อเราตัดใจจริงๆว่าเราจะให้นี่ผลไม่เกิดทันทีความโลภมันหลุดไป สมมติว่าเรามีเงินอยู่10 บาทเราคิดว่า5 บาทนี่เราจะให้ทาน เจอใครที่พอสมควรเราจะให้ได้เราจะให้ ให้แล้วย่อมไม่เป็นภัยกับเราไม่เป็นภัยกับเขาไม่เป็นภัยกับคนอื่น นี่หมายความต้องเลือกให้นะไม่ใช่ให้ส่งเดชองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ไม่โง่พอที่จะสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าให้ดะไม่ใช่อย่างนั้น ฟังกันต่อไป ถ้ากำลังใจเราตัดสินใจอย่างนี้เราก็จะมีความรู้สึกว่า ไอ้เงิน5 บาทนี้มันไม่ใช่ของเราเสียแล้ว เราจะไปใช้อะไรมันก็ได้เพราะใจมันตั้งใจไว้ว่าจะให้เสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บเขาไว้ เราก็เหลือ5 บาทเท่านั้นเป็นอันว่าความโลภมันมีราคาเต็ม10 บาท นี่เราให้ไปเสีย5 บาทมันเหลือครึ่งเดียว ถ้าให้บ่อยๆมันก็หมดไปนี่เรียกว่าให้ในการวัตถุ แล้วก็ผลของการให้นี่มันก็ให้ผลในปัจจุบัน ว่าถ้าเราให้ใครก็ตามการให้เป็นการผูกมิตร หมายความว่าเป็นการทำลายศัตรูไปเพียงอย่างเดียว ศัตรูจะเสียกำลังแต่ก็ไม่แน่นักนะ ต้องเวลาการให้นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าต้องเลือก อย่าให้ผิดระเบียบดีไม่ดีไปเป็นกำลังใจของศัตรู มันก็มีอยู่บ้านหนึ่งมาระยะเร็วๆนี้วันนี้ที่พูดนี่เป็นวันที่1 พฤษภาคม พ.ศ. 2518 เมื่อระยะ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่ปรากฏว่าเขายิงกันตาย คนที่ยิงนั่นยิงยังไง ชอบพอกันกับบ้านนั้น มาเขายืมสตังค์ไปซื้อปืน แต่ความจริงเจ้าของบ้านก็ใจดีเพราะคนเคยใช้เคยสอยกัน มาขอเงินไปซื้อปืนแต่พอซื้อปืนได้แล้ว ก็ปรากฏว่ากลับมายิงเจ้าของเงิน นี่ถ้าให้ไม่ดีมันเป็นอย่างนี้ มันกลายเป็นโทษ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงโปรดว่าถ้าจะให้ต้องเลือกผู้ให้ผู้รับ ผู้รับบริสุทธิ์วัตถุทานที่เราให้บริสุทธิ์และตัวเราเองก็ให้โดยจิตใจบริสุทธิ์ อย่างนี้จึงจะมีประโยชน์ ถ้าผู้ให้บริสุทธิ์วัตถุทานไม่บริสุทธิ์ผู้รับไม่บริสุทธิ์ก็ไม่มีประโยชน์ ผู้ให้บริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์ผู้รับไม่บริสุทธิ์ก็ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษ เพราะอะไรเพราะว่าผู้รับไม่บริสุทธิ์ เราเองก็จะเกิดความเดือดร้อนตามที่กล่าวมาแล้ว เป็นการต่อกำลังให้แก่โจร โจรมันก็จะมาทำร้ายเอาภายหลังมันก็ไม่ดี เป็นอันว่าการเลือกให้นี่เป็นการดีเป็นการผูกมิตรทำจิตให้มีความสุข แต่อย่าให้ส่งเดชนะอาตมาก็ลองมาแล้วเหมือนกัน ในระยะมาอยู่ในเขตจังหวัดอุทัยธานี ลองมา 5-6 ปีในการให้นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 แล้วก็14 15 16 17 5 ปีด้วยกัน แจกทานเป็นสาธารณะแก่นักเรียน ลูกชาวบ้าน ปีหนึ่งใช้ราคาเป็นหมื่นหมื่นบาท แต่ความจริงเงินที่ได้มานี่ไม่ใช่เงินของอาตมาเป็นเงินของบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ถวายมาเป็นส่วนตัวเล็กน้อยบ้างบอกบุญกันบ้างท่านทั้งหลายก็ช่วยกันร่วมกัน ไม่ใช่อาตมาเองมีเงินส่วนตัวเป็นหมื่นหมื่นบาทไม่ใช่อย่างนั้น และเราก็แจกทานเป็นสาธารณประโยชน์ ไอ้คุณกับโทษนี่มันยันกันนะ แต่มันรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นโทษมันมีกำลังมากกว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าการให้นี่เราไม่ได้เลือกคนให้ ไม่ได้ปฏิบัติตามใจที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะให้บรรดาประสงค์นิกรทราบว่าถ้าการให้ไม่เลือกคนให้นี่มันเป็นโทษแทนที่จะเป็นประโยชน์ เสียทรัพย์สินเปล่าและเป็นการต่อกำลังให้แก่โจร เมื่อการให้ 5-6 ปีผ่านมาแล้วปรากฏว่าคนที่เขาเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนา คิดว่าจะกลับใจเป็นคนดีเปล่า กลายเป็นให้กำลังไป เขาเลยคิดว่าไอ้กลัวฉันนี่แล้วกัน จึงได้มาเอาใจให้ของกับฉันแต่คนที่ดีก็มีเยอะ คนชั่วก็มีมาก สำหรับด้านคนชั่วไม่เคยกลับตัวมาเป็นคนดี นี่เป็นตัวอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างที่พระพุทธเจ้าให้ความดีกับพระเทวทัต จนกระทั่งได้ฌานสมาบัติมีอภิญญาสมาบัติแสดงฤทธิ์ได้ แต่พระเทวทัตก็ไม่ได้หมดความจังไรกลับไปประกาศตัวเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้า นั่นดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าว่าเราให้แล้วไม่เลือกบุคคลให้ มันเป็นโทษอย่างนี้ แต่กำลังใจของเราดีก็ไม่เป็นไรถ้าเราเป็นพระอรหันต์ ใจมันยับยั้งได้ไม่เดือดร้อนอะไร แต่ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์นะก็อย่าให้ดะมันจะเป็นโทษ มันจะเกิดความกลุ้มเกิดความคุ้มแค้นขึ้นมาแทนที่เราจะไปสวรรค์ก็จะดันไปนรกกลายไปซื้อนรกไป ฉะนั้นการให้องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงบอกว่าต้องเลือกให้ เลือกใครล่ะ เลือกพระสงฆ์สิ ถ้าจะให้กับคนก็ต้องเป็นคนที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา คำว่าอุบาสกอุบาสิกานี้ไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาในวัดทุกวันแล้วก็จะกลายเป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าอุบาสกอุบาสิกาหมายถึงว่าคนที่นั่งใกล้คือเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง มีความเคารพในพระพุทธมีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์อย่างนี้เรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาจะพูดไม่ถูกสิแล้ว วันนี้เป็นยังไงลิ้นมันใหญ่ไปหรือยังไงก็ไม่ทราบ พูดไม่ค่อยจะถูก นี่ร่างกายมันเป็นอนิจจัง นี่การให้เป็นของดีที่ให้ได้ว่าด้วยวัตถุ แต่การให้ที่ดีมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็การให้เป็นพิเศษคือให้อภัย ให้อภัยกับคนเลวแต่ว่าจงอย่าสนับสนุนคนเลว ด้วยวัตถุหรือกำลังใจที่เขาจะทำความชั่ว คนที่เราให้เขาไปแล้วก็ตามเราไม่ให้เขาก็ตามถ้าเขาสร้างความเร็วเราก็จะผูกอาฆาตมาตร้าย เห็นว่าถ้าเราทำให้เขาดีไม่ได้เราก็พักการให้เสีย มันจะได้ไม่เสียกำลังใจของเราพุทธบริษัทที่เป็นองค์สาวกเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ตอนนี้มาพูดคือนึกจาคานุสติกรรมฐานมันนั่งนึกนอนนึกถึงผลทานของการให้ใจมันก็จะสบายตัดความโลภลงไปได้ จะตัดตรงไหน จะพูดในฟังการเจริญจาคานุสติกรรมฐานอย่างเดียวนี่เป็นพระอริยเจ้าได้ นี่ท่านฟังแล้วระวัง อาจารย์ขั้นพิเศษเขาจะบอกว่าเจ้าเปรตที่มันพูดผิด ถ้าเขาบอกว่าพูดผิดแล้วก็รับเขา <coughs> รับกับเขาได้เลยว่านี่พูดผิด ผิดอะไรถ้ารู้ว่าผิดทำไมจึงพูด ไอ้ที่พูดก็เพราะรู้ว่าผิดจากคติของคนที่ไม่ได้คิดตามแนวแห่งความดีของพระพุทธศาสนา จะคุยให้ฟัง แล้วก็คิดตามไปด้วย ว่าการให้ของเราเนี่ยมีผลทำลายทั้งโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง แล้วว่าสร้างความสบายกายสบายใจให้เกิดขึ้นมามากถ้ารู้จักการให้ หมายความว่าให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ อาจารย์พูดให้ฟัง การให้ทานเป็นการขยายกำลังทรัพย์ออกจากใจของเรา ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามกับความโลภ ซึ่งพยายามดึงทรัพย์สินทั้งหลายเข้ามาพอกพูนใจของเรา เห็นไหมมันต่างกันตรงนี้การให้ทานเป็นการทำลายความโลภ ความโลภเป็นรากเหง้าของกิเลสตัวหนึ่ง ที่ดึงให้เราไปมีความทุกข์ ที่อันนี้ท่านเห็นแล้ว ว่าการให้นี่ทำลายความโลภได้ นี่การให้นี่ก็ทำลายความโกรธได้เหมือนกัน ที่อาตมาบอกแล้วว่าการให้มีอยู่สองประการให้ด้วยวัตถุแล้วก็ให้อภัย เราก็มาลองนึกกันไปว่าธรรมะอันใดหนอที่จะทำลายความโกรธได้ ธรรมะอันนั้นไม่ใช่อะไรนั่นก็คือ เมตตาและกรุณาเมตตาแปลว่ามีความรักกรุณาแปลว่ามีความสงสาร ความรักและความสงสารนี่ทำลายความโกรธ ทีนี้คนที่เราจะให้ สมมติว่าถ้าเราเกลียดเนี่ยเราจะให้เขาไหม เอามานั่งใคร่ครวญกันดูให้ดี ว่าคนที่เราเกลียดนี่เราอยากให้เขาไหม ท่านทั้งหลายก็อย่าพากันตอบได้ว่าเอาเกลียดเราจะให้ทำไมไปโทษ เกลียดนำหน้าแม้แต่ชื่อก็ยังไม่อยากจะมองเห็น แล้วจะมานั่งให้ของให้มันเปลืองเวลาทำไมเปลืองวัตถุสิ่งของ เห็นแล้วหรือยัง เมื่อนี้การให้อย่างเดียวมีเมตตาเข้ามาผสมมีกรุณาเข้ามาผสม ถ้าเราไม่รักเราไม่สงสารเราจะให้เขาทำไม ในความรักความสงสารนี่มันตัดอะไรนะบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็ตัดโทสะคือความโกรธ เห็นไหม ให้ตัวเดียว ความโลภก็พังความโกรธก็พัง แต่ถ้าหากว่าให้อันดับหนึ่ง อันเหลืออันดับพิเศษคือให้อภัยทาน เป็นการให้อภัยแก่บุคคลผู้ทำความชั่วบุคคลผู้ทำความผิดเป็นส่วนตัว ไม่ได้หมายถึงว่าผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับ ถ้าผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับนี่ให้อภัยไม่ได้ต้องลงโทษ การลงโทษบุคคลที่ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับถือว่าเป็นการเป็นเมตตาปราณี เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาทำไม่ดีเราไปสนับสนุน เขาก็จะไม่ดีมากขึ้นโทษมันจะหนักมากขึ้น ถ้าเราลงโทษเขาให้รู้สำนึกแห่งความผิดเขาก็จะยับยั้งไม่สร้างความชั่วต่อไป นี่การลงโทษบุคคลตามระเบียบวินัยไม่ถือว่าเป็นความ แต่ไม่ถือว่าเป็นการใส่ร้ายและลงโทษด้วยเจตนากลั่นแกล้ง การลงโทษบุคคลผู้กระทำความผิดตามกฎและวินัยหรือระเบียบข้อบังคับเป็นเมตตาบารมี เป็นการสงเคราะห์ให้เขาทำความดีไม่ทำความชั่ว เมื่อเขารู้ตัวเลิกแล้วเขาก็จะมีความสุข นี่อย่าลืม ว่าการให้อภัยซึ่งกันและกันนะมันต้องรู้จักคำว่าอภัย เมื่อการให้อภัยแล้วไม่รู้จักลงโทษเลยไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงมีจริยาอยู่สองอย่างคือนิคไคหะปักไคหะ ถ้าใครเขาทำดีพระองค์ก็ทรงสรรเสริญ ถ้าทำชั่วพระองค์ก็ทรงลงโทษเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำชั่วต่อไป นี่แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทำอย่างนี้แล้วก็เราล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะกลายเป็นคนใจดีเกินพระพุทธเจ้าใครผิดธรรมผิดวินัยไม่ต้องลงโทษกัน เหมือนกับคณะโกนหัวทั้งหลายในปัจจุบัน บางทีบุคคลผู้ใต้บังคับบัญชามีความผิดขนาดที่ไม่สามารถจะทรงผ้ากาสาวพัดไม่ได้ ในบางจุดเขารักษากันไว้แล้วก็รวมตัวเข้าเป็นกลุ่ม นี่สิ น่าสงสารพระพุทธเจ้า เป็นอันว่าเป็นเพราะเหตุนี้เองอาตมาจึงไม่ยอมเข้ากับใคร เวลานี้ถือตัวเองว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเท่านั้น ไม่ได้เป็นทาสของกิเลสไม่ได้เป็นทาสของคนชั่ว จะไปทางไหนก็ทำตัวเป็นอิสระ ไม่มองยศถาบรรดาศักดิ์ของใครไม่มองตำแหน่งหน้าที่ของใครมองอย่างเดียวคือความชั่วหรือความดี เพราะเราเกิดมาแล้วเราเลี้ยงตัวเอง คำว่าเลี้ยงตัวเองในที่นี้ก็หมายความว่าถ้าเราทำไม่ดีก็ไม่มีใครก็ให้กิน ถ้าเราทำความดีได้ก็มีคนให้กินและคนที่ให้เขาให้กินเนี่ยเขาประคับประคองเพื่อจะให้เราทำความดี ถ้ามีคนกลุ่มใดหรือบุคคลใดสร้างความไม่ดีเราไปคบกับบุคคลผู้นั้น พระพุทธเจ้าทรงกล่าวแล้วว่าการคบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้น คนชั่วประเภทนี้ถ้าเราไปคบเข้าเราก็จะชั่วด้วย จะทำจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้มัวหมองฉะนั้นอาตมาจึงถือว่าเวลานี้เป็นบุคคลคนเดียว ตามในมหาสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเอกายโนอยังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยา ที่ว่าทางอันเดียวเป็นทางอันเอกหรือบุคคลคนเดียวมีความสบาย ถ้าเรารู้ตัวเราเป็นบุคคลคนเดียวเราก็ไม่ห่วงใคร ใครจะดีใครจะชั่วเราไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคือชำระใจของเราให้บริสุทธิ์ นี่ถ้าว่าเขามาขอวิชาความรู้เราก็ให้ ให้แล้วเขาจะไปใช้เขาจะไปโยนทิ้งก็ช่างเขา ว่าถือว่าเขาไม่ใช่เรา เรามีหน้าที่อย่างเดียวชำระใจของเราเท่านั้น แต่ว่าวิธีการแห่งการชำระจิตให้บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าทรงแจกไว้ ใครมาขอก็ให้ไปแต่ไม่ได้ติดใจว่าเขาจะปฏิบัติตามหรือไม่ไม่สนใจ ฉะนั้นใครจะมาใครจะไปจึงไม่เป็นเรื่องหนักใจมาก็รับไปก็ไม่ตาม เมื่อเขามาก็รับเมื่อเขาแยกออกไปก็ไม่ติดตามแล้วก็ไม่หนักใจไม่สนใจไม่โกรธใคร ถ้ามาใหม่ก็รับใหม่ ถือว่าเรายืนอยู่กับที่ดีกว่าเดินตาม นี่เป็นอย่างนี้ นี่เราที่บรรดาพระสงฆ์นั่นหลายเขาเกลียดก็เกลียดรูปนี้เนี่ยเขาหาว่าไม่ไปจบเขา ไม่เอาลาภไม่เอาละเอาสักการะไม่เอาเงินไม่เอาทองที่บรรดาท่านพุทธบริษัทเสียสละมาเพื่อสร้างวัดสร้างวาสร้างทนุบำรุง ถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาไปแจกให้เขาเป็นส่วนตัวนี่เขาไม่ชอบ แล้วท่านนั้นหลายที่เป็นเจ้าของทรัพย์ที่ท่านให้มานี่ท่านชอบไหมล่ะ เอาดีไหมเอาไปแจกกับพวกอลัชชีพวกเปรตทั้งหลายเหล่านั้นท่านชอบไหม ท่านชอบแล้วก็บอกด้วยนะ ว่าเวลาท่านให้มาแล้วให้ไปแบ่งกับใครบ้าง <coughs> จะไปแบ่งให้กับเปรตกลุ่มไหนสัตว์นรกกลุ่มไหนอลัชชีกลุ่มไหนบอกด้วยจะได้ช่วยแจกให้ นี่เป็นอนุวาตการให้ทานเราตัดได้ทั้งความโลภและความโกรธ นี่เราก็ย่องไปมองดูอีกทีถ้าเราตัดความโลภได้เราตัดความโกรธได้ ความหลงมันจะทรงตัวอยู่ได้ยังไง ไอ้ที่เราโลภก็เพราะว่าเรามีความหลงคิดว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็นเราเป็นของเรา ไอ้ที่เราโกรธเพราะเรายึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินเป็นเราเป็นของเรา ใครมายื้อแย่งใครมากระทบกระเทียบด่าว่าเราโกรธ โกรธเพราะเราหลงคิดว่าแหม ไอ้ของทั้งหลายเหล่านี้เราจะอยู่กับมันมันจะอยู่กับเราจะไม่เสื่อมไม่คลายจะไม่มีใครนำไปไหน แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ไม่มีใครนำไปมันก็หมดบางทีไม่มีคนอื่นเขานำไปเราเป็นคนนำไปเอง เอาไปแจกไปจ่ายเอาไปซื้อเอาไปขายเอาไปทิ้ง นี่มาร่างกายของเราก็เหมือนกัน เราจะไปคิดว่ามันจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไม่รู้จักตายมันก็ไม่ถูก มันมีความเสื่อมเป็นปกติแล้วก็มีการสลายตัวคือความตายเป็นธรรมดา ตอนนี้ในเมื่อเรามีความการมีการให้ได้เพราะอาศัยมีปัญญา การให้หนึ่งการเป็นการผูกมิตร ทำลายจิตของบุคคลเลวให้เป็นคนดีแต่ที่มันเลวจริงๆนะกลับใจมันไม่ได้เหมือนกัน อย่างนี้อาตมาบอกแล้วว่าเวลานี้เผ่าพันธุ์ของเทวทัตยังมีอยู่ จงเชื่อองค์สมเด็จพระบรมครูถ้าจะสงเคราะห์จงอย่าสงเคราะห์เผ่าพันธุ์ของเทวทัต พวกนี้มันกัดไม่เลือกอิ่มก็กัดหิวก็กัดให้ก็กัดไม่ให้ก็กัด ถ้าเราไปให้กับพวกนักกัดแล้วก็ด้วยการ จิตใจของเราจะฟุ้งซ่านจะมีความกระกลุ้มอารมณ์จะมัวหมองวางไว้ นี่การให้ตัดความโลภได้เพราะความฉลาดถ้าเราไม่ฉลาดเราจะให้อย่างไรถ้าเราเป็นคนหลงแล้วก็ให้ไม่ได้ นี่การที่เราจะมาตัดความโกรธด้วยอำนาจเมตตาคือให้อภัยทาน อันนี้ถ้าเรายังหลงอยู่เราก็ให้อภัยใครไม่ได้เหมือนกัน เมื่อทำให้เราเจ็บใจแล้วเราต้องแก้แค้นให้ได้ นี่ในเมื่อความโลภหมดไปความโกรธหมดไปจะเอาอะไรมาใช้คำว่าหลง มันเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าที่เราให้ก็เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะตาย ก่อนจะตายก็สร้างความสบายใจด้วยการให้วัตถุ สร้างมิตรมีจิตเป็นสุขไปไหนก็มีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใส รายการที่สองให้อภัยในจิตไม่คิดประทุษร้ายไม่คิดเป็นศัตรูกับใครใจมันก็สบาย ที่ให้ได้อย่างนี้ต้องเป็นคนมีปัญญาคนไม่มีปัญญาในด้านธรรมะให้ไม่ได้ อันนี้ปัญญามันเกิดขึ้นแบบนี้ไซแล้วก็มันก็มองเห็นตัวเองว่าเรานี่มันตายแน่ ความเกิดมาแล้วความแก่ตามมาแน่ ความป่วยไข้ไม่สบายมีแน่ ความแก่มีแน่ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีแน่ เราให้อันดับแรกเพื่อมีการไม่เป็นประโยชน์ในสมัยชาติปัจจุบัน ก็หมายถึงว่าเราขาดแคลนอะไรขึ้นมาก็มีคนเขาให้บ้าง แต่ความจริงเวลาที่เราจะให้ไม่หวังผลตอบแทนแต่คนที่ดีเนี่ยเขาอดมีความกตัญญูกตเวทีไม่ได้ เมื่อเราขาดแคลนอะไรขึ้นมาก็ให้เราเราก็ให้เขาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าวันโกปฏิวันทนัง เราอยากจะชาวบ้านเขาไหว้เรามันไม่ยากเจอหน้าเรายกมือไหว้ได้นอบน้อมเขาก็ต้องยกมือรับไหว้เรา นี่แสดงว่าเสียถ้าเราให้เขาไหว้เราได้ ถ้าเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบคือเราสรรเสริญเขาเขาก็สรรเสริญเรา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นอวทานการให้อย่างเดียวถ้าเรานั่งนึกอยู่เสมอ มันเป็นการทำลายทั้งโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีใจตั้งตรงอยู่ในจาคานุสติกรรมฐาน เป็นอันว่าท่านก้าวสู่ขึ้นบันไดขึ้นพระนิพพานมันซึ่งมันมีอยู่3ขั้นขึ้นไปได้แล้ว1ขั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วถ้าพูดไปไม่ได้เทปมันก็หมดเหมือนกัน วันนี้ก็ขอต้องยุติธรรมะข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้มันถึงแม้ว่าจะไม่จบก็ถือว่าจบพูดให้เป็นบรรทัดฐานเป็นตัวอย่างเท่านั้น ขอทุกท่านที่รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงเป็นผู้เห็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าเห็นแล้วในชาตินี้เถิดสวัสดี